ประธานจะไม่มีสมาธิ <laughs> จะเป็นผลเสียแก่โรงเรียนนะก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้อ่ะก็เลยประเด็นที่สามไม่รับรองก็ตัดออก นะตัดออกตัดออก <laughs> ก็เหลือประเด็นที่หนึ่งกับประเด็นที่สอง เอาไงดีล่ะอีหนูเอ้ย อ่ะอ่ะ เอาประเด็นหนึ่งและประเด็นสอง อ่ะ ไหนครับเอาประเด็นหนึ่ง ไหนครับเอาประเด็นสอง กรรมการเราว่าไงเมื่อกี้เราบอกกันว่าไงนะ อ่า กรรมการเขาไม่กล้าบอกหรอก เอาครับก็ คิดว่าพวกผมเตรียมกระเป๋าเดินทางได้แล้ว <laughs> ครับก็ขอสรุปฟันธงเป็น วินาทีสุดท้ายอ่า เออก็ตามใจพวกเราตามใจพวกเราอ่าอ่า ที่ที่ตามใจนี่ไม่ใช่ว่าต้องการทำคะแนนแต่ว่ากรรมการมีความเห็นว่า ควรจะรับรองนะควรจะรับรองครับขอบคุณขอบคุณครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนายไพบูลย์เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ให้เรานะคะผ่านประเมินในครั้งนี้เราก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ